I'm so encouraged that that as a body you're going together in unity and repenting of the things of this world.
ผมรู้สึกแบบได้รับคำหนุนใจกำลังใจมากจากการฟังคำพยานของพี่น้องนะ มันเห็นถึงภาพของพระกายพระเยซูคริสต์จริงๆ มันไม่ใช่อวัยวะหนึ่งทำอีกอวัยวะหนึ่งไม่ทำ แต่มันคือทั้งพระกาย มันเห็นพ้องต้องกันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องการอดอาหารอธิษฐาน ไม่ว่าจะเรื่องการกลับใจ คือกลับใจกันทุกคนร่วมไปด้วยกันในแต่ละเรื่องออกจากเนื้อหนัง
And I pray that he would remove them from you and that you would be free of them.
แล้วก็ ผมขออธิษฐานเผื่อพวกคุณด้วยเหมือนกันที่พวกคุณจะมีเสรีภาพจากสิ่งต่างๆที่เป็นของโลกนี้ชัดเจนด้วยเหมือนกัน
But <clears throat> the Lord gave me a revelation over, over what's going to remove them in your life.
เอ่อพระเจ้าได้ส่งการเผยสำแดงมาให้ผมนะว่าอะไรล่ะคือสิ่งที่จะทำให้เนื้อหนังหรือว่าตัวเก่าๆเหล่านั้นอ่ะถูกขจัดหายไปจากชีวิตของเราได้อะไรที่มันเอาสิ่งนี้ออกไป
And he told me that um, he's going to show you how to walk in him.
พระเจ้าได้บอกกับผมว่าพระองค์ปรารถนาจะสำแดงพระมรรคาของพระองค์แก่ท่านพระองค์ปรารถนาจะสำแดงทางให้เราได้เดินไปเพื่อหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้
In order to follow him, you must know how to walk in him.
ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะอยากจะติดตามพระเจ้าคุณจะต้องรู้ได้ว่าวิธีการเดินกับพระเจ้ามันเดินแบบไหน
If you try to follow Jesus and you're not walking in him, then you're following him and you're miserable because you want to be standing still.
ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะติดตามพระองค์แต่คุณไม่รู้จักวิธีการเดินไปในทางของพระองค์หรือว่าเดินอยู่ในพระองค์มันก็คือแบบว่าบอกว่าจะติดตามพระองค์นะแต่ยืนทื่ออยู่เฉยๆอะเข้าใจใช่ไหมคือยืนนิ่งอยู่เฉยๆอะฉันอยากจะติดตามพระองค์แต่ก็ยืนค้างอยู่เฉยๆเพราะไม่รู้วิธีการเดินว่ามันจะต้องเดินยังไง
You'll be following him, but you'll want to resist him. Your heart won't be truly there.
หลายครั้งที่ผู้คนมากมายนะบอกว่าเราอยากจะติดตามกับพระเจ้าแต่พอหัวใจเรายังไม่ได้เปิดรับพระองค์แบบเต็มที่หัวใจของเรายังมีบางส่วนที่ยังไม่เห็นพ้องต้องกันกับพระองค์มันก็เป็นเหมือนกับอะไรที่มันสตันอยู่อยู่ยืนอยู่เฉยๆแล้วมันก็ไม่ได้เดินไปออกมาเป็นชีวิตจริงสักที
So the secret to this is in Colossians two six. It's one verse.
ความล้ำลึกและการสำแดงของพระองค์ในเรื่องนี้อยู่ในโคโลสีบทที่สองข้อที่หกอันนี้ข้อเดียวก่อนเลย
Okay. So it's the, the first part that's important. We keep trying to go to the walk part, but what Paul said is that we're supposed to walk in him in the exact same way that we originally received him.
อธิบายคร่าวๆนะครับ ข้อที่หกเนี้ยพี่น้องจะเห็นว่ามันมีสองช่วงใช่ไหม ช่วงที่หนึ่งคือเปาโลได้เปิดเผยสำแดงว่ารับพระเยซูคริสต์ ช่วงที่สองในข้อที่หกเปาโลเขียนว่าเดินดำเนินชีวิตดำเนินชีวิตในพระเยซูคริสต์หลายครั้งอ่ะ เรา เผลอที่จะข้ามขั้นตอนอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะเดิน ในทางของพระเยซูคริสต์ได้เดินในพระองค์ได้มันจะต้องเริ่มต้นจากหัวใจที่ยอมรับพระองค์จริงๆก่อน แต่หลายครั้งบางทีคริสเตียนข้ามขั้นตอนเราอยากจะติดตามพระองค์และก็พยายามที่จะเดินเองเลยแต่ยังไม่ได้รับพระองค์ตั้งแต่แรก
So we have to think back about our first encounter with Jesus and how we received him, and we walk in him in the same way.
เพราะฉะนั้นข้อที่หกยืนยันชัดเจนนะครับผมหากเราอยากจะติดตามพระองค์อยากจะเดินในทางของพระองค์ในเดินในพระองค์อย่างถูกต้องจริงๆรบกวนอ่านท่อนแรกของข้อที่หกให้ชัดเจนด้วยเพราะว่าการดำเนินชีวิตการเดินในทางของพระเยซูคริสต์มันอยู่ท่อนหลังของข้อที่หกแต่ท่อนแรกบอกว่าอะไรครับผมเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์รับพระเยซูคริสต์ก่อนเมื่อท่านเผชิญหน้ากับพระองค์ในการทรงสถิตของพระองค์เมื่อท่านยอมจำนนยอมรับพระเยซูคริสต์ก่อนการเดินของท่านมันจะเป็นการเดินที่ใช่ในพระเยซูคริสต์
So, yes,
Uh, the sentence that you said.
yes. We, we don't go from receiving Jesus as our Lord and Savior to then studying about him and working our faith, meaning trying to do the things he asks us to do, and then try to abide in his love, and then, um, then try to follow him. A lot of human effort. That's not, that's not how this works.
โอเค ก่อนอื่นต้องพูดถ้อยคำความจริงนี้ก่อนว่า มันไม่มีการพึ่งพา ความพยายามของมนุษย์เลย ไม่มีการพึ่งพาความพยายามของเนื้อหนังเลย แม้แต่นิดเดียวในการเดินกับพระเยซูคริสต์หลายครั้งบางทีคริสเตียนก็เข้าใจผิดว่า โอเค ฉันรับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว รับเชื่อเสร็จปั๊บ สิ่งต่อไปที่ฉันจะทำเพื่อเดินอย่างถูกต้องคือ พยายามศึกษาพระคัมภีร์ศึกษาองค์ความรู้ให้มากๆ พยายาม บีบตัวเองให้เชื่อให้ได้ ให้วางใจพระเจ้าให้ได้ ให้พยายามทำสิ่งนั้นให้ได้ และท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่สามารถเป็นการเดินในทางของพระเยซูคริสต์ได้จริง รับเชื่อตอนแรกสุดอาจจะใช่ แต่พอหลังจากรับเชื่อแล้วเริ่มเข้าสู่กระบวนการใช้ความพยายามของมนุษย์ในการดำเนินชีวิตในฐานะคริสเตียนคนหนึ่ง อันนั้นเป็นการดำเนินชีวิตที่ล้มเหลว เพราะมันไม่ใช่วัฒนธรรมที่ถูกต้องในทางของพระเจ้า
The secret to walking in him is not to progress in your Christian faith.
การเดินในทางของพระเยซูคริสต์ ที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่การที่สมองมนุษย์พยายามคิดหาวิธีการด้วยความคิดของเขาเองว่า ฉันจะมีความเชื่อที่สูงขึ้นได้ไง ใช้วิธีนี้ดีกว่าไหม ใช้วิธีนั้นดีกว่าไหม เผื่อฉันจะเติบโตขึ้นในความเชื่อ
Is that Jesus Christ would occupy the same piece of your heart than when you first met him.
แต่
Does that make sense?
มันคือการที่ให้ พระเยซูคริสต์ขับเคลื่อนการกระทำการดำเนินชีวิตของคุณด้วยสันติสุขนำหน้าต่างหากเหมือนตอนที่คุณรับพระเยซูคริสต์ตอนที่คุณรับพระเยซูคริสต์ตอนที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แช่อยู่แค่เผชิญหน้ากับพระองค์แค่ต้อนรับพระองค์เข้ามานั้นสันติสุขของพระเจ้าก็เข้ามาและสันติสุขรสชาตินี้แหละที่พระเจ้าอยากให้คุณได้คุ้นชินและให้สันติสุขเนี้ยเป็นเหมือนกับสิ่งที่นำคุณในการดำเนินชีวิตด้วยสันติสุขที่คุณได้รับรสชาติตอนเผชิญหน้ากับพระองค์ตอนรับพระองค์เข้ามาเป็นแบบไหนพระองค์อยากให้คุณระลึกถึงรสชาติเนี้ยเวลาที่สันติสุขเนี้ยกำลังนำคุณในการดำเนินชีวิตในการเดินในแต่ละขั้นตอนด้วยเหมือนกันไม่ใช่ความพยายามของมนุษย์ที่จะทำเอง
That we, that our love for him should be no different than we met him for the first time and were in awe of him.
เวลาที่เราดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ที่เราเดินกับพระองค์แบบนั้นแบบนี้เพราะเรารักพระเยซูคริสต์ใช่ไหมความรักที่ทำให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พระองค์บอกว่าอย่าลืมนะว่ามันรสชาติเดียวกับตอนที่คุณแค่แช่อยู่ในความรักของพระองค์มันมันคือการรับจากพระองค์ก่อนมันถึงจะดำเนินได้รับก่อนถึงค่อยเดินไม่ใช่รับปั๊บแล้วก็คิดเองว่าจะเดินยังไงปั๊บเพราะฉะนั้นรสชาติของความรักที่คุณได้รับมาจากพระเจ้าให้ความรักรสชาตินั้นเป็นเหมือนกับผู้นำทางคุณด้วยว่าควรจะดำเนินยังไง
And we do that by keeping our eye on him, keeping our focus on him, and eliminating the distractions and seeing him instead of the things of this world.
และมันคือการที่พระองค์อยากให้เราเอาสายตาฝ่ายวิญญาณของเราจดจ้องไปที่พระองค์เท่านั้นเมื่อสายตาของเราได้จดจ้องเพียงแต่พระองค์เท่านั้นแบบจริงๆมันจะไม่มีเวลาที่สายตาของเราจะไปถูกเบี่ยงเบนความสนใจกับสิ่งต่างๆในโลกนี้และเผลอเคลื่อนการตัดสินใจไปตามสิ่งต่างๆในโลกนี้
So there's a story where Jesus goes up to um, Simon and his brother Andrew, and they're fishing.
มันมีช่วงเวลาที่หนึ่งใช่ไหมที่พระเยซูคริสต์ได้ไปเจอกับซิโมนเปโตรแล้วก็น้องชายของเขาที่ชื่ออันดรูที่ตอนนั้นพวกเขาก็เป็นชาวประมงอยู่จับปลาอยู่
And he says, follow me.
และสิ่งที่พระเยซูพูดกับเปโตรกับอันดรูจำได้ไหมว่าพระองค์พูดว่าอะไรตามเรามาเถิด
And it says in the story that they left immediately and followed him.
และเรื่องราวนั้นอย่างที่พี่น้องรู้คือเปโตรกับอันดรูก็ทิ้งแหทิ้งอวนทิ้งเรือทิ้งอาชีพการประมงและเดินตามพระองค์ไป
It, it didn't talk about a process.
คือพระเยซูพูดว่าจงตามเรามาเขาก็เดินตามพระองค์ไปไม่ได้มีกระบวนการคิดหรือเหตุผลหรือการวางแผนในแบบมนุษย์เลยว่าจะยังไง
They received him, they walked in him, they followed him.
มันเริ่มต้นจากการที่เมื่อพระเยซูคริสต์สำแดงความเป็นพระองค์เปโตรอันดรูเห็นและรับเอายอมรับว่าพระองค์เป็นผู้ใดและจากนั้นสิ่งที่ทำให้เปโตรกับอันดรูเดินเป็นเพราะว่าเขารับมาก่อนและเขาเดินตามพระองค์ไม่ใช่การเดินด้วยความพยายามของเขาด้วยแต่เดินตามพระองค์ผู้ที่เขาได้รับมาแล้วเรียบร้อย
And they saw him, they followed him because they, they saw him for who he was.
ที่ทั้งสองคนนั้นติดตามพระเยซูเพราะว่าเขามองเห็นพระองค์ในแบบที่พระองค์ทรงเป็น
And their eyes were on him.
และสายตาของเปโตรอันดรูแค่จับจ้องไปที่พระเยซูคริสต์เท่านั้นโฟกัสไปที่พระองค์เท่านั้นจดจ่อที่พระองค์เท่านั้น
And so they followed him. Now, we talked about the rich young ruler.
ทีนี้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสพูดถึงเศรษฐีหนุ่มใช่ไหม
The rich young, wrong, sorry, the rich young ruler who did not follow.
และเราก็เห็นตัวอย่างว่าเศรษฐีหนุ่มคนนี้ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระเยซูคริสต์ไม่ได้ติดตามพระเยซูคริสต์
Because in that story, he doesn't see Jesus as the Lord. He sees them as a, he, he just sees him as a teacher.
เพราะว่าสายตาของเศรษฐีหนุ่มคนนั้นไม่ได้มองพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเขาแค่มองพระเยซูว่าเป็นแค่อาจารย์คนหนึ่งผู้สอนคนหนึ่งคุณครูคนหนึ่งแค่นั้นเองก็อาชีพทั่วไปในโลกนี้นี่
And so the focus rightly should be on leaving the things of this world.
การจดจ่อที่แท้จริงในทางของพระเจ้ามันคือการไม่ได้จดจ่อกับสิ่งต่างๆที่เป็นของชั่วคราวในโลกนี้
And it says in, in the story, uh, with Jesus and the fishermen, they left their nets.
เหมือนที่ชาวประมงเหล่านั้นใช่ไหมที่พอติดตามพระเยซูคริสต์ไปปั๊บเขาก็ทิ้งอวนทิ้งแหของเขาทิ้งอาชีพประมงของเขาตามที่พระเยซูบอกให้เขาตามพระองค์ไป
But they weren't focused on their nets. They were following Jesus. They were focused on him.
ตอนชาวประมงสองคนนั้นนะทิ้งอวนทิ้งแหทิ้งเรือเขาอะสายตาเขาอะไม่ได้กลับไปจดจ้องสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไปแค่จดจ้องไปที่พระเยซูคริสต์และเดินตามพระองค์เท่านั้นเอง
So the secret is in him. It was always in him. And it's the same thing as in when we received him originally.
ความลับในการเดินกับพระเจ้าอย่างแท้จริงมันอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นคุณไม่ต้องไปแสวงหาเคล็ดลับหรอกว่าเอ๊ะมันจะต้องใช้เคล็ดลับไหนถึงจะสามารถเดินในทางของพระเจ้าที่แท้จริงได้ถ้าไปมองหาจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าคุณก็หาไม่เจอเพราะทุกความล้ำลึกทุกความเข้าใจมันอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเอง
I have a, um, I have a young son, and he's only about one years old.
ผมมีลูกชายคนหนึ่งเนาะตอนนี้อายุประมาณขวบเดียวเท่านั้นเอง
And he's taught me more about the gospel sometimes than many sermons that I've heard.
Just one year old son, right?
Yes, my one-year-old son has taught me more.
เชื่อไหมว่าเด็กหนึ่งขวบลูกชายผมคนเนี้ยสอนผมเทศนาผมต่างๆให้ผมเข้าใจมากค่อนข้างมากเลยทีเดียว
He likes to, um, grab my cell phone sometimes and play with it.
เอ่อลูกชายผมคนเนี้ยชอบคว้าโทรศัพท์มือถือของผมเนาะแล้วก็เอาไปเล่น
And I don't really like this because he can <laughs> <laughs> create problems on my phone, and it's not a toy for him.
และผมก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าเด็กหนึ่งขวบเรื่องโทรศัพท์ผมเนาะเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องมันทำอะไรกับโทรศัพท์บ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันดูเป็นปัญหามากกว่าอีก
And I found out when I go and take it away from him, he doesn't like it and he starts crying.
จนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะผมเอาโทรศัพท์มือถืออะสมาร์ทโฟนออกจากลูกชายผมไปซ่อนไว้ในที่ที่ลูกชายหนึ่งขวบของผมคนเนี้ยจะหาไม่เจอและพอเขาหาไม่เจอปั๊บเขาก็ร้องไห้
And so the other day, I took one of the remote controls for a T V.
วันต่อมาผมก็เอานี่มารีโมทรีโมททีวีนะอือฮึ
And I held it up in the air to him. And I started moving it like this. And what I noticed is that his eyes got really big.
และผมก็ลองเอาไปโบกแบบว่าโบกสูงๆนะข้างหน้าลูกชายอายุหนึ่งขวบของผมอะโบกโบกโบกไปเนี้ยและสิ่งที่ผมสังเกตก็เห็นก็คือลูกชายของผมอะอยู่ดีๆตามันลุกวาวขึ้นมาเลย
And he dropped my phone and he ran and grabbed the remote.
ตอนนั้นอะเขาแตะโทรศัพท์ผมอยู่นะผมอะโชว์รีโมทรีโมททีวีให้เขาเห็นปั๊บอยู่ดีๆลูกชายคนเนี้ยทิ้งโทรศัพท์เลยปึกทิ้งโทรศัพท์ปั๊บแล้วก็รีบคลานไปหารีโมทที่ผมกำลังชูอยู่
The You see, that cell phone was his, his prize until he saw something better.
พูดง่ายๆคืออันนั้นอะเป็นตอนที่ผมตระหนักอะไรบางอย่างว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นอะมันเหมือนกับความเย่อหยิ่งหรือสิ่งที่เขาเสพติดอะไรบางอย่างจนกระทั่งเขาเหมือนกับเห็นสิ่งที่มันยิ่งกว่ายิ่งดีกว่าดีกว่าเดิม
You see, our human hearts will always hold on to something we view to be good until we see the divine, until we see what is truly great.
หัวใจของมนุษย์ก็เป็นเช่นนั้นมาเหมือนกันหัวใจของมนุษย์ชอบผูกติดกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าอันเนี้ยดีมากๆดีมากๆดีสุดๆแล้วจนกระทั่งเขาเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าดีกว่าในสิ่งของเหล่านี้หรือไม่พูดง่ายๆคือจนกว่าเขาจะเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าที่เรียกว่าเต็มไปด้วยความเป็นพระเจ้าแบบของแท้เขาถึงจะกล้าที่จะยอมสละตรงนั้นที่เขาเคยคิดว่าดีแล้วเพื่อไปหาความเป็นพระเจ้าที่เขาได้เข้าใจและได้เห็นจริงๆแล้วว่าเป็นยังไง
When we see Jesus for who he is, when we see his glory on the inside of us, we will drop the things of this world.
อย่าลืมนะครับว่าพระเยซูคริสต์คือความดีงามที่ยิ่งใหญ่สูงสุดอย่างแท้จริงไม่มีสิ่งใดในโลกหรือจักรวาลจะดีเทียบเท่ากับพระเยซูคริสต์อีกแล้วถ้าเกิดว่าผู้คนยังไม่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงมันก็เหมือนกับเขาไม่ได้เห็นว่าพระองค์เป็นความดีที่แท้จริงมากกว่าที่เขามีอยู่ในโลกนี้ประมาณนี้จนกว่าฝ่ายวิญญาณเขาจะมีความเข้าใจจะมีสายตาที่เขามองเห็นว่าพระเยซูนี่คือดีที่สุดและความดีงามของพระองค์แบบว่าชั่วนิรันดร์ยิ่งใหญ่สุดจริงๆเขาถึงจะมันถึงเป็นจุดที่ทำให้เขากล้าที่จะกลับใจและทิ้งของเหล่านั้นลงเพื่อแสวงหาแต่พระองค์เท่านั้น
So when y'all are, are going through this fast and when we're about to worship, I would just ask the Holy Spirit to show you the glory of God, to show you his goodness. And through that, that all the things of this world would fall by the left and by the right, that you would have no desire for the things of the world because all of your desire would be for him.
เพราะฉะนั้นในขณะที่คุณอยู่ในช่วงอดอาหารอธิษฐาน และรวมไปถึงการนมัสการที่เราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกัน ไม่ว่าจะวันไหนเวลาไหนที่เราจะนมัสการพระเจ้านั้น ผมอยากจะอธิษฐานขอให้พระเจ้าสำแดงพระสิริของพระองค์ให้คุณได้เห็นมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอดอาหารอธิษฐานหรือนมัสการพระเจ้า ผมขอให้พระเจ้าได้สำแดงความดีงามของพระองค์มากขึ้น รสชาติที่คุณไม่เคยได้เห็นเลยว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และดีงามถึงขนาดนี้จนกระทั่งความดีงามของพระเจ้านั้นมันปกคลุมชีวิตของคุณจนคุณรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไปเสียเวลากับสิ่งของโลกนี้ที่ฉันคิดว่ามันดีนักดีหนาทั้งๆที่ความดีงามที่แท้จริงล้วนแล้วอยู่ในพระเจ้าเท่านั้นเลย
And I believe the Holy Spirit's gonna show us that vision of Jesus, the same vision that we saw when we first received him.
ผมอยากจะให้คุณได้รับนิมิตได้รับสิ่งที่พระเจ้าอยากจะสัมผัสคุณเหมือนกับวันแรกที่คุณได้รู้จักพระเยซูคริสต์จำตอนที่คุณรับเชื่อได้ไหมวันแรกที่คุณได้ชิมพระเจ้าและได้รู้จักว่าพระองค์ทรงไม่จดจำความบาปคุณพระองค์เป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและพร้อมจะให้อภัยคุณแค่คุณรับเชื่อในพระองค์วันแรกที่คุณได้รับเชื่อพระเยซูคริสต์จนสัมผัสความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่แหละพระองค์อยากให้คุณได้รู้สึกถึงวันนั้นและให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของคุณ
That we could walk in him in the same way and follow him in the same way because we see him.
อย่าลืมว่ามันเริ่มจากการรับจากพระองค์ก่อนและการได้รับพระองค์ในแบบที่พระองค์ทรงเป็นในแบบที่พระองค์ทรงดีในแบบที่พระองค์ทรงรักคุณในแบบความรักของพระเจ้านั้นนั่นแหละอย่าให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนการเดินในทางของพระเจ้าของคุณที่ไม่ใช่ความพยายาม
And that, that's what I have. I want to release the call to, to worship.
เท่านั้นครับผมนี่เป็นเมสเสจที่ผมมีเท่านั้นเองและก็จะให้เวลานี้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันและขอให้เป็นตามนั้นเลยให้ได้เห็นความดีงามที่แท้จริงของพระเจ้า